ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนักเรียนแผนการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจโรงเรียนไพศาลพิทยาคมทุกคนนะคะ เน้นย้ำว่าทุกคน เพราะ คลิปวิดีโอนี้จะมาชี้แจงในเรื่องการเรียนในหน่วยการเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจนะคะ ก็คือนักเรียนจ๋าหนูจะได้เรียนในหน่วยการเรียนที่เกี่ยวกับธุรกิจทั้งหมด 2 หน่วยการเรียนนะคะ หมายถึงว่า 2 หน่วยกิต 2 หน่วยกิตนี่คือ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงในที่นี้ 2 ชั่วโมงหนูจะเรียนในเรื่องของทฤษฎี ทฤษฎีในที่นี้ก็ไม่ใช่ว่าเรียนแบบ วิชาการจ๋าเป็นตัวหนังสือจ๋าอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นภาคทฤษฎีที่ยังไม่ใช่ภาคปฏิบัติลงมือปฏิบัติจริงนะคะ แต่ใน 2 ชั่วโมงนี้ที่เหลือนะคะ ครู ขออนุญาตจัดรวบเลยทั้ง 3 ระดับชั้นหนูจะมาเรียนร่วมกัน เพราะหนูต้องมาดำเนินการฝึกประสบการณ์ไปพร้อมๆกัน พี่ต้องช่วยน้องดูแลน้อง ส่วนน้องต้อง support พี่ หรือน้องคนกลางก็ต้องเป็นตัวประสานระหว่างพี่คนโตกับน้องคนเล็กเช่นเดียวกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ชั่วโมงนี้ครูจัดรวมกันให้นักเรียนเรียนร่วมกันทุกระดับชั้นเราจะเจอกันในวันศุกร์นะคะ อ่ะทีนี้เรียนอะไรบ้างเรียนรู้อะไรบ้าง ถ้าไม่มีอะไรเกิดการผิดพลาดใดๆเราจะ จัดกิจกรรมในการค้า หรืออาจจะเป็นการถกอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องการค้าของหนู แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนักเรียนจ๋า พี่ม.6 นะคะพี่ม.6 หรือพี่ปี 3 นะคะ เขาจะต้องทำโปรเจกต์เพื่อที่จะสำเร็จการศึกษา เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ของพี่เขาจะต้องมีพวกเราคอยช่วย เพราะเขาต่างคนต่างทำ เป็นงานเดี่ยวของพวกเขา แต่เป็นงานกลุ่มของครอบครัว ความหมายคือ พี่เทค น้องเทคทั้งสองน้องนะคะ จะต้องร่วมด้วยช่วยกัน ที่พี่ทำ คือพี่จะต้องโคกับน้องถ้าต้องการความช่วยเหลือ ถ้าหากว่าพี่บอกว่าไม่เป็นไรฉันมีความสามารถฉันเก่งฉันกล้าฉันทำคนเดียวได้พวกเธอเป็นพวกเรียกว่าอะไรปรสิตหรือเป็นพวก เกะกะ เกะกะกีดแข้งกีดขาฉันไม่ใช้งานพวกเธอฉันไม่ต้องการพวกเธอช่วยไม่เป็นไร พี่ม.6 จ๋าหรือพี่ปี 3จ๋าหนูทำเองไปเลย ถ้าหนูคิดว่าหนูทำไหวหรืออาจจะเป็นว่าพี่ไปบอกน้องแล้วไม่รู้ตั้งกี่รอบให้น้องช่วยแต่น้องไม่ช่วยอ่ะ น้องก็แบบ เฉยปะงื้อ เฉยๆไปเลยก็ พี่ก็เลยรำคาญหงุดหงิด อันนี้เราถือว่าในครอบครัวของหนูนะคะ ไม่มีข้อตกลงกันที่ดีพอ เพราะฉะนั้น ก็คงต้องให้ไปปรับทัศนคติกัน แต่ในทุกๆวันศุกร์เราจะมาแชร์ริ่งกัน เราก็จะมาคุยกันว่า พี่แต่ละคนนะคะ อันนี้เป็นงานหลักเลยนะ เป็นงานหลัก เป็นสิ่งหลักตั้งเป็นหลักเลย ทุกๆวันศุกร์ในชั่วโมง เราจะต้องมาแชร์กันว่าพี่แต่ละคนทำโปรเจกต์ไปถึงไหนแล้ว แล้วน้องช่วยอะไรได้บ้าง ส่วนพี่ต้องเปิดใจรับข้อคอมเมนต์จากคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นพี่ฟังไว้ให้ดีนะคะ ในทุกๆวันศุกร์ ถ้าไม่มีอะไร ที่จะต้องทำหรือไม่มีกิจกรรมใหญ่ๆ พี่จะต้อง มานำเสนอหน้าชั้น ว่าหนูกำลังทำอะไรไปถึงไหนแล้ว นำเสนอความเคลื่อนไหวให้น้องๆได้รับชม รับทราบ รับฟังด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องเตรียมตัว อ่ะ ทีนี้เล่าเลยนะจ๊ะ เด็กๆจ๊ะ ขออธิบายว่า ก็ฟังด้วยกันเลยเนาะ เราเรียนม.4 เรียนกับคุณครูท่านหนึ่งม.5 เรียนกับคุณครูท่านที่2 และม.6 เรียนกับคุณครูท่านที่3 ส่วนแต่อันนั้นอะคือเรียน2คาบ 2คาบ 2คาบ ส่วนอีก2คาบที่เหลือคือเรียนกับคุณครูท่านที่1 ก็ขอบอกว่านี่คือครูท่านที่1นะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรเราต้องแชร์กัน มีอะไรเราต้องคุยกัน มีอะไรเราต้องช่วยเหลือกัน สิ่งที่พี่ม.6 หรือพี่ปี3จะต้องทำ อันนี้น้องๆฟังไปด้วยเลยก็ได้ เพื่อเตรียมตัวเตรียมใจรับสิ่งที่หนูจะต้องเผชิญ ในตอนที่หนูอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6 หรือหนูอยู่ ปี3ของแผนการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจ นักเรียนคะ ในภาคเรียนที่1คุณครูกำหนดส่งงานนี้ก็คือโปรเจกต์ในเดือนพฤศจิกายน พอเดือนพฤศจิกายนหนูส่งโปรเจกต์หนูเรียบร้อยแล้วเดือนธันวาคมหนูนำเสนอโปรเจกต์หรือเดือนมกราคมหนูนำเสนอโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วหนูก็จะเป็นอิสระจากวิชานี้ ถ้าพี่ปี3คนใดไม่ผ่านในช่วงหลังจากนำเสนอก็จะเป็นช่วงของการแก้ตัวแก้ไข และถ้าไม่ผ่านเลยให้หนูเรียนวิชาอื่นๆเกรดเฉลี่ยมา 4.00 แต่หนูไม่ทำโปรเจกต์นี้ส่ง หนูไม่มีสิทธิ์จบนะคะ หนูจะไม่จบ ทำไมต้องกดดันอะไรกันขนาดนั้น อธิบายเลยนะจ๊ะ เหตุที่ต้องกดดันกันขนาดนี้ก็เพราะว่าคุณครูอยากให้พวกหนูเตรียมการรู้จักการทำโปรเจกต์ก่อนจบปีการศึกษา นักเรียนจ๋าคนที่เขาเรียน ปวส ปวช เขาก็ทำโปรเจกต์การจบการศึกษาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึก แต่เราไม่ได้เข้มงวดถึงขนาดของเขา เราเอาแค่เบสิก เอาแค่ง่ายๆนะคะ ทีนี้โปรเจกต์ทำยังไง โปรเจกต์ก็ต้องเริ่มจากการที่หนูต้องคิดก่อนว่าหนูจะทำอะไร แล้วไม่ใช่บอกว่าหนูคิดแล้ว หนูคิดแล้วคุณครูคะว่าหนูจะทำสิ่งประดิษฐ์เหี้ยอะไรมาก็ไม่รู้ อันนั้นไม่เอา ไม่เอา บอกเลยไม่เอา อย่างนี้เลยนะจ๊ะ เพราะมันไม่ตรงกับความต้องการ สิ่งที่ตรงกับความต้องการคืออะไร เราเรียนอะไรคะ เราเรียนธุรกิจ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างโปรเจกต์ทางธุรกิจ ความท้าทายของโปรเจกต์จึงเริ่มตั้งแต่การคิดหัวข้อเรื่อง พอคิดหัวข้อเรื่องได้ หนูจะต้องดำเนินการทำกิจการตามโปรเจกต์ที่หนูตั้งเอาไว้เป็นขั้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 นไป ถ้าหากขั้นใดขั้นหนึ่งล้มเหลว หนูจะต้องลุกขึ้นมาให้เร็วที่สุดแล้วเริ่มต้นใหม่ อย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเลย อย่างเช่นเด็กคนหนึ่งชื่อว่าเด็กหญิงบิวตี้นะคะ ขายครีมยี่ห้อหนึ่ง ชื่อครีมไว้ไว้ ไปรับเขามาขาย ก็คิดอยู่ในหัวแล้วว่า เฮ้ย สิ่งที่หนึ่งก็คือการค้าขาย การขายครีม ครีม หนูก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ว่าจะต้องสั่งยังไง สั่งมาล็อตละเท่าไหร่ จะต้องขายยังไง ขายไปเท่าไหร่ แล้วขายไปชิ้นละเท่าไหร่ จะต้องทำการตลาดยังไงถึงจะขายออกไปได้ แล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่การขาย หนูต้องเริ่มต้นขายจริงๆนะคะ หนูต้องขายจริงๆ แล้วทุกโปรเจกต์นะคะ สิ่งที่หนูจะต้องชี้แจงคุณครูมาคือ หนูทำธุรกิจอะไร แล้วหนูใช้เทคโนโลยีอะไร หนูอย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่หนูเรียนก็คือธุรกิจสมัยใหม่ จริงๆแล้วแผนการเรียนนี้ใช้คำว่าศิลป์การจัดการธุรกิจสมัยใหม่ แต่โรงเรียนเราเปลี่ยนจากศิลป์มาเป็นคอม เพราะฉะนั้นหนูจะเป็นคอมกับการจัดการธุรกิจสมัยใหม่ ดังนั้นหนูจะต้องเติมความเป็นสมัยใหม่เข้าไปด้วย อย่าลืมนะคะ ทุกวันนี้ครูไม่เชื่อเลยว่าใครไม่รู้เรื่องว่าเขามีการสั่งซื้อของออนไลน์เอ่ยอะไรเอ่ย ดังนั้นหนูจะต้องทำให้ได้ ถ้าหนูเป็นแม่ค้าขายครีม อย่างเช่น หนูรับมาจากเขา 50 กระปุก กระปุกละ 100 บาท ทั้งหมด 5,000 บาท แล้วขายไปทำการตลาดยังไงโดยผ่าน Facebook เอาไปโพสต์ใน Facebook มีนั่นนู่นนี่อะไร หนูต้องอธิบายมาให้หมด รวมถึงมีบัญชีการจัดการค้าว่าวันที่เราขายได้วันแรกอะวันที่เท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่ สรุปเบ็ดเสร็จเลยได้กำไรเท่าไหร่ ประมาณนี้เลยหนูจะต้องทำลำบากขนาดนี้เลย อ้าวแล้วถ้ามีคนถามว่าครูคะถ้าหนูไม่ได้รับของเขามาขายไอ้การรับของมาขายก็อย่างเช่น รับเสื้อผ้ามาแล้วก็ทำการไลฟ์สดขาย มีเสื้อผ้ามามือสองมาโพสต์ขายไลฟ์สดขาย เครื่องประดับ ครีม ขนม อะไรต่างๆนานาคือการรับของเขามาแล้วเรามาขายต่อ อันนี้ได้อนุญาตนะจ๊ะ แต่ส่วนใครบอกว่าหนูมีศักยภาพเยอะกว่านั้นอีกครู แต่หนูมีงบประมาณไม่มาก เพราะฉะนั้นหนูจะทำของขายเอง ก็อย่างเหมือนอย่างเช่น ทำโดนัทจิ๋วนะคะทำโดนัทจิ๋วขาย ก็เริ่มตั้งแต่ว่า หนูก็ต้องบอกว่ากระบวนการจัดการอย่าลืมนะจ๊ะ ทุกอย่างที่นำเสนอจะต้องอยู่ในขั้นของ 4P Product Price Place และ Promotion อย่าลืม 4 ข้อนี้เด็ดขาด เฮ้ย คุยไปคุยมาเหมือนยาวอ่ะ เรื่องราวมันจริงๆมันต้องไปอธิบายในตัวต่อตัวต้องไปเจอกัน แต่อันเนี้ยคลิปนี้มาเตือน หรือ มาอัดไว้ให้หลายๆคนได้เข้ามาฟังเพื่อย้ำให้เข้าใจว่าหนูจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสรุปใหม่เลย พูดมา พูดเองงงเอง มาสรุปใหม่นะจ๊ะ สรุปว่าพี่ปี 3ก็คือพี่ม.6 ที่กำลังจะจบนะจ๊ะ หนูจะต้องทำโปรเจกต์1เรื่อง ส่งคุณครู โดยกำหนดเวลาส่งก็คือ 30 พฤศจิกายน เป็นอย่างช้า แล้วหนูจะมีวันที่กำหนดในการ Present Project คุณครูอาจจะไม่ได้ให้หนูมายืนนำเสนอข้างหน้าชั้น แต่จะให้หนู ทำอย่างอื่นๆมาส่ง เป็นการนำเสนอก็ได้ อย่างเช่นอัดวิดีโอมาส่งหรืออะไรต่างๆนานา เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการบริหารจัดการ แล้วก็หนูก็ไม่ต้องเขินด้วยค่ะ แล้วก็ได้ฝึกการพูดหน้ากล้องด้วย เพราะว่าต่อไปหนูจะต้องรู้จักขาย รู้จักพูดหน้ากล้อง พูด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  เหมือนพิมพ์ริพายอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือ 1 หนูต้องรู้ว่าหนูจะต้องทำโปรเจกต์ 2 หนูจะต้องส่งอย่างช้าวันที่ 30 พฤศจิกายน นะคะ และ การนำเสนอหนูจะต้องส่งอย่างช้าหรือได้นำเสนออย่างช้าคือวันที่ 15 ธันวาคม หลังจากนั้นครูจะประเมินทีมกรรมการก็จะประเมินว่าโปรเจกต์ของเรานั้นผ่านหรือไม่ ถ้าไม่ผ่านหนูก็ต้องซ่อม ถ้าผ่านหนูก็สามารถจบได้ จะให้หนูเรียนถึงแม้หนูเรียนในรายวิชาอื่นโคตรเก่ง 4 4 4 4 4 เกรด 4 หมดเลย แต่หนูไม่ทำโปรเจกต์ส่ง หนูไม่จบนะคะ เตือนเลยไม่จบ ครูไม่ปล่อยให้จบเด็ดขาด ทีนี้โปรเจกต์ทำยังไง โปรเจกต์ของใครของมันนะคะ โปรเจกต์ของใครของมัน แต่เรามีผู้ช่วยให้คุณ คุณสามารถขอความช่วยเหลือ หรือสั่งการให้เขาช่วยเหลือได้ เพราะเขาอยู่ในครอบครัวของคุณ นั่นก็คือน้องในแผนการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจโรงเรียนไพศาลพิทยาคมระดับชั้นม.5 และม.4 หรือปี 2 และปี 1 นั่นเอง ซึ่งคนที่หนูจะใช้หรือหนูจะขอความช่วยเหลือจะต้องเป็นน้องในสาย take care ของเธอ ถ้าเธอ take care เขาดีดูแลเขาดีเข้ากันได้ เชื่อว่าน้องๆช่วยเธอเต็มที่อย่างน้อยๆ ก็อาจจะช่วยในการหาตลาดให้เธอก็ได้ หรืออย่างน้อยๆ เธออาจจะขอความช่วยเหลือเขาในเรื่องของการนำเสนอก็ได้ หรือขอไอเดีย กับน้องก็ได้ ทีนี้สิ่งที่หนูต้องคิด เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูต้องคิดเลยคือ หนูจะขายอะไร รับเขามาขายก็ได้ คุยหาที่บ้านที่มีมาขายก็ได้ บ้านใครอาจจะมีแบบมีจานมีชามเยอะ เราคิดว่ามันรกมันเกะกะมีเสื้อผ้าเยอะอะไรอย่างเงี้ย หนูขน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 ออกมาแล้วทำการขายออกไปเป็นของมือสอง ก็ได้ นะคะ หรือใครจะสามารถกว่านั้นผลิตสินค้าขึ้นมาเอง ส่งตลาดเองก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูต้องการนักเรียนต้องอธิบายได้ก็คือ 4P หลักการตลาด 4P Product ของเธอคืออะไร คุณภาพของ Product มีอะไรบ้างนะคะ คุณภาพของสินค้า ความเฉพาะทางของสินค้า ความดีเด่น ความสวยงาม ความเลิศเลอของสินค้าเธอมีอะไรบ้าง อย่างที่2 ราคา ในราคาในที่นี้หนูจะต้องอธิบายครูตั้งแต่ว่า ต้นทุนมันมาเท่าไหร่ แล้วตั้งราคาเท่าไหร่ เพื่อที่จะเอากำไรเท่าไหร่นะคะ 3 place place นี่คือช่องทางในการขาย ช่องทางในการขายสิ่งที่บังคับเลยคือ ทุกๆคนจะต้องนำเสนอในเรื่องของการนำเทคโนโลยีหรือดิจิทัลมาใช้ พูดกระแดะมาก ก็คือพูดง่ายๆว่าเธอใช้เทคโนโลยีอะไร อาจจะเป็นเธอมีการนำเสนอขายผ่านแพลตฟอร์มอะไร อย่างเช่น Lazada Shopee ทำเพจใน Facebook อะไรก็เรื่องของเธอ หรือโพสต์เฟซตัวเองก็เรื่องของเธอ แต่ต้องมีนะคะ อย่าลืมเราเรียน ธุรกิจการค้าสมัยใหม่นะจ๊ะ พูดไป 4 โปรโมชั่น โปรโมชั่น คือ หนูอย่ามามัวแต่เข้าใจว่าคำว่าโปรโมชั่นก็คือเราต้องจัดโปรโมชั่นให้เขา อย่างเช่น 10 แถม 1 อะไรแบบไม่จำเป็น สิ่งที่จำเป็นก็คือ เราโปรโมทยังไง ช่องทางการโปรโมทของหนูคืออะไร มีไหมคลิปวิดีโอโปรโมท มีไหมการกระจายเสียงโปรโมท หรือมีไหมวิธีการในการโปรโมท หรือการนำเสนอการโฆษณาให้คนเข้าถึง นั่นเอง และสิ่งที่สำคัญเลยคือหนูต้อง ทำจริง ขายจริง สรุปมาจริงๆ นี่ดูนะ หัวไม่มีเขานะจ๊ะ ไม่ได้โง่ ไม่ใช่ควาย คุณครูหรือคณะกรรมการดูออกว่าสิ่งที่เธอเขียนมา มันเกิดจากการมโน หรือมันเกิดจากการที่หนูทำมาจริงๆ อ่ะ ทีนี้มายกตัวอย่างอย่างเช่น พี่ไอซ์ นะคะ พี่ไอซ์ อชิยาพรเซา เป็นคนที่ ทำหมี่ยำได้รสชาติถูกปากคุณครูในโรงเรียนมาก เพราะฉะนั้นพี่ไอซ์ก็เลยคิดโปรเจกต์ว่าพี่ไอซ์จะขายหมี่ยำนี่แหละ นะคะ จะขายหมี่ยำนี่แหละ แต่เขาคิดอย่างอื่นไม่ได้ไง ไม่สามารถที่จะไปแปรรูปหมี่ยำมาทำให้แบบ เฮ้ยแม่ง คุณสามารถเอาไปใส่น้ำร้อน แล้วก็กลายเป็นหมี่ยำสำเร็จรูปได้เหมือนอย่างเช่นมาม่าอะไรแบบเนี้ย ไอ้มันคงทำไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไอ้มันทำได้ก็คือมันต้องมายำสด หรืออาจจะยำที่ง่ายขึ้นอะไรก็ตามภาษาของมันอะนะ แต่ ไอ้ก็จะต้องนำเสนอว่า เฮ้ย ไอ้จะขายที่ไหน ไปขายที่ไหนบ้าง ตลาดของไอ้คือที่ไหนบ้าง ผลิตภัณฑ์ของไอ้คือหมี่ยำ คุณสมบัติพิเศษคือเส้นเหนียวนุ่มให้ปริมาณเยอะรสชาติดี อะไรก็ว่ากันไป อ่ะ 2 ราคา ราคาไอ้ก็ต้องดูตั้งแต่ว่า วัตถุดิบของไอ้น่ะ ทั้งหมดมันราคาเท่าไหร่ ทำไปแล้วมันได้ปริมาณเท่าไหร่ ถ้าแบ่งขายเท่านู้นเท่านี้มันจะได้ในราคาถ้วยละเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ ไอ้ต้องชี้แจงได้มันโคตรโคตรจะละเอียดงานใครงานมันนะ อย่าลืม อ่ะ ทีนี้ อ่ะ price แล้วเนาะ place ไอ้จะขายที่ไหน เฮ้ย มันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะแบบไป ไป โพสต์ใน Shopee เพื่อให้คนมาสั่ง แล้วไอ้แม่งมายำสุดๆ แล้วก็หาคนมาส่งไปให้เขามันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ทำได้ก็อาจจะเป็นว่า สร้างเพจ หาลูกเพจเยอะๆ หาคนติดตามเพจเยอะๆ หรืออาจจะไม่ต้องเพจหรอกเป็น Facebook ของตัวเอง แต่มีการกระจายข่าวว่า เฮ้ย จะขายวันไหน ฉันจะขายวันไหน ฉันจะขายวันไหน แล้ว ควรที่จะมีการกระจายข่าวนอกเหนือจากเพจ อาจจะมีทางอื่นๆ เพื่อเป็นการโปรโมทด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องทำให้ครบประมาณนี้ มีอะไรสงสัยเดี๋ยวถามกันอีกทีนึง อันนี้เป็นคลิปแรก ก็เมาท์มอยไปเรื่อยๆ ฟังๆไปเถอะ เนาะ เพราะว่า มันเป็น สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจพอสมควร แต่ อย่างหนึ่งเลยนะ ที่หนูจะต้องทำ อันดับแรกเลย ก็คือหนูต้องหาครูที่ปรึกษาโปรเจกต์ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นครูที่สอน สายธุรกิจ เป็นใครก็ได้ นะคะ หนูจะต้องมีครูที่ปรึกษา และหนูจะต้องมีเล่มรายงานอย่างง่ายๆ ตามสไตล์ของหนู เอง ฟังให้ดี ตาม เล่มรายงานง่ายๆ ตามสไตล์ของเธอเอง แต่ คนอ่านเปิดแล้วต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นพูดไปพูดมาก็ประมาณนี้ อันนี้คือโปรเจกต์ของพี่ ปี 3 หรือม.6 นะคะ ไปเตรียมตัวเตรียมใจแล้วคิดให้ดีๆว่า จะขายอะไรดี อย่าเอานาผืนน้อยมาขายก็คงจะพอ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย